พวกเราหกคนเข้าเช็คอินพักใน ศักดิ์สยามเลคไซด์รีสอร์ทนะที่นนทบุรีนะฮะเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะก็ หลังจากที่พักผ่อนในห้องเอ่อสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ เอ่อประมาณห้าโมงเศษๆเกือบจะหกโมงเนี่ยพวกเราก็ออกมาเพื่อที่จะ เดินนะเดินและเดินเดินชมวิวนะฮะไป จัดการกับอาหารมื้อเย็นที่ทางศักดิ์สยามเลคไซด์รีสอร์ทได้จัดไว้ให้นั่นก็คือชาบูนะเราจะไปกินชาบูกัน นะในที่สุดก็ถึงห้องอาหารของรีสอร์ทครับ ชาบูจัดตั้งไว้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ <laughs> รุมสกรัมมันซะเลยครับ โอ้
เอาถ่ายวิดีโอ
แล้วอาหารมื้อเย็นก็ผ่านไปนะเราก็เดินกลับตอนนี้เขาฝนมาแล้วคืนนี้ฝนตกแน่ๆครับบ๊ายบายสำหรับเย็นวันที่สิบหกครับ ห้องน้ำ น้ำก็กว้างขวางมาก ในส่วนที่เป็น สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะ <laughs> พามา ชมบรรยากาศที่ศักดิ์สยามเลคไซด์รีสอร์ทนะครับ ตอนนี้เกือบเกือบหกโมงแล้ว เมื่อคืนนี้ฝนตก มากเลยทีเดียวนะครับ ก็ชุ่มฉ่ำฮะอากาศเช้าวันนี้เย็นสบายสบาย ครับ นะผมเดินออกมาทาง ด้าน ด้านหลังที่พักนะครับ นะที่พักผมอยู่ตรงนี้ นี่ นะ นะตอนนี้ ทุกคนคงจะหลับกันสบายๆนะครับ นะเช้าวันนี้สบายมากเลยเย็นสบาย นะ เอ่อห้องพัก อยู่ติดติดกับ เอ่อ ทะเลสาบกว้างใหญ่มากนะครับ เนี่ย ข้างหน้าผมนี่จริงๆมันคือสระว่ายน้ำนะเนี่ยนะนี่ถ้าผม นำชุดว่ายน้ำมาผมก็คงจะ <laughs> ลงแล้วล่ะนะ ก็ แหมเสียดายนะไม่รู้มาก่อนนะครับ ว่าที่นี่มีสระว่ายน้ำแบบแบบโรแมนติกมาก อ่านี่คือยามเช้า ของวันที่เท่าไหร่นะวันที่สิบเจ็ดเนาะวันพฤหัส อ่าเสียดายมากเลย นะยังไม่ทันจะเต็มอิ่มเลยก็จะต้องกลับซะแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับวันนี้นะครับ โอเคเลย ให้เห็นบรรยากาศตอนเช้าๆที่ศักดิ์สยามเลคไซด์รีสอร์ทเพียงเท่านี้นะครับ ขอหวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงจะ มีความสุขกันทั้งวันเลยนะครับ บ๊ายบายครับ พวกเรารวมตัวกันในตอนเช้าของวันที่สิบเจ็ดแล้วก็เดินไปจัดการอาหารมื้อเช้าของวันนี้
Miss Universe
จากนั้นก็เช็คเอาท์ออกจากศักดิ์สยาม
เป็นยังไงบ้างน้องๆ
เลคไซด์รีสอร์ทนะครับเพื่อเดินทางไปเที่ยวต่อครับ
ค่ะ เป็นยังไงโม สดชื่นแป้น
ชื่นแจ่มใสค่ะ
อ่าแม่มิว
ใจได้เที่ยวค่ะ
<laughs> เราจะเข้าห้องไปเก็บของนะครับ อ่า นี่คือห้องของเรา วี หนึ่งศูนย์สองสอง เข้ามาแล้ว นี่ อ้อ